คุณสาธิตบอกว่าข้าราชการไทยก็โง่ไม่รู้เรื่องภัย อิสลาม มีเยอะนะฮะคุณสาธิตบอกไว้ไม่เป็นไรฮะคือข้าราชการเนี่ยเขาจะทำงานตามหน้าที่เขาทำตำแหน่งไหนเขาก็ทำตามนั้นเขาจะไม่ได้มี อยู่ๆจะมาเจอหลักฐานที่อปสรวบรวมมา ขนาดนี้ได้ง่ายๆนะฮะเพราะเรื่องนี้มันถูกปกปิดมานาน นะครับ แต่เนื่องจากอปสเราเนี่ยเราทำงานแบบมืออาชีพเราไปค้นคว้าเราไปรวบรวมหลักฐานจากนู่นจากนี่มา จนได้จิ๊กซอว์ครบถ้วน จนได้จิ๊กซอว์ครบถ้วนถึงกล้าพูดถึงมั่นใจได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นข้อเท็จจริงเป็นข้อแท้จริงแล้วเราถึงกล้าเอาไปให้หน่วยงานต่างๆของรัฐได้ไง นะครับเพราะฉะนั้นข้าราชการไม่รู้ไม่เป็นไรเขาไม่รู้เขาไม่ผิด แต่ใครที่รู้แล้วนี่สิควรจะทำหน้าที่ ไปบอกต่อให้ไปให้เขามีข้อมูลเขาจะไม่โดนหลอกใช้ต่อไปนะครับ อ่ะนี่คืองานของวันที่19นะครับ ก็คืบหน้าไปเยอะนะครับคืบหน้าไปเยอะ ส่วน ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยนะครับก็คือ เมื่อวันที่2กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง นะครับ เมื่อวันที่2เมื่อประมาณ5วันที่แล้วนี่เองที่เราได้ไปทำหนังสือขอความเป็นธรรมกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ นะครับ อันนี้เลขลับ อันนี้เบอร์โทรติดต่อเจ้าหน้าที่ นะครับผมประสานงานไว้หมดแล้วนะฮะ นะครับต้องขอบคุณนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ ให้ ได้ประสานงานกับผู้ใหญ่ ในกรมตำรวจนะครับมารับข้อมูลจากอปปสนะครับต้องขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติมากๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ เชื่อไหมฮะ ผมได้นำสิ่งที่ส่งไปด้วยเนี่ยไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดูไปดูมาพอค้นหลักฐานที่เราเคยไปยื่นตามหน่วยงานต่างๆของรัฐแล้วมีคำตอบกลับมาอะไรต่างๆนี่เยอะมากฮะเหลือเชื่อว่าเยอะ แล้วเป็นประโยชน์ กลับมา เนี่ยอย่างห้องสำนักงานผมอะ มีถ้าเกิดใครมาดูเนี่ย มีลังเอกสารเป็นตั้ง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 ไปหมดเลย ห้องนอนผมแทบจะไม่มีที่นอนเลยก็มีแต่เอกสารนะฮะ มีเอกสารถึงนายก อันนี้เอกสารถึงนายก3นายกเลยฮะตั้งแต่นายกลุงตู่ แล้วก็มานายกอดีตนายกเศรษฐาทวีสินแล้วก็มานายกอุ๊งอิ๊ง นะครับ มีเอกสารถึงเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ มีเอกสารถึงประธาน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงแห่งชาติประธานกรมน นะครับมีเอกสารถึงรองประธานกรมน รองประธานกรมนถ้าผมจำไม่ผิดนั่นคือแม่ทัพ เป็น ผู้บัญชาการทหารบกฮะรองประธานกรมน นะครับรองประธานกอรมนก็คือ ผู้บัญชาการตำรวจโทษทีไม่ใช่ตำรวจทหารสิผู้บัญชาการ ทหารบกนะครับผู้บัญชาการทหารบกนะครับก็ได้เอกสารจากเราไปนะครับ แล้วก็มีเลขาธิการกรมน นะครับซึ่งมีตำแหน่งเป็นข้าราชการประจำ ในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงแห่งชาติ มีเอกสารถึง ประธานสปต นะครับซึ่งมีประชาชนพูดกันเยอะเรื่องนี้ว่าสปตเนี่ยมีแต่อิสลามเยอะ แต่ไม่รู้แหละเราก็ส่งไปให้ ประธาน นะครับที่ดูแลในพื้นที่ชายแดนใต้เนี่ยนะครับ นอกจากนั้นเราก็ส่งเอกสารถึงแม่ทัพภาค 4นะครับแม่ทัพภาค 4ซึ่ง ในความคิดเห็นผมเนี่ย เราต้องส่งกำลังใจให้แม่ทัพภาค 4กันเยอะๆนะครับ เพราะสถานการณ์ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันรุนแรง ต่อเนื่องมา20 กว่าปี